สวัสดีครับ วันนี้ก็มาวันสบายๆนะครับ เอาไอเดียงาน DIY มาทำการต่อยอดกันหน่อยนะครับ กับการสร้างอุปกรณ์เสริมของเครื่อง PS5 นั่นเอง จากคลิปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเลยนะครับถ้าเพื่อนๆเคยจำกันได้
ว้าว สวัสดีครับช่วงเสาร์อาทิตย์วันสบายๆแบบนี้นะครับ aconz TV มาทำแท่นวางจอย controller PS4 และก็ Nintendo
ผมเคยสอนเรื่องของการทำที่วางจอย controller PS5 หรือว่า PS4 มาฝากเพื่อนๆกัน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะมีอุปกรณ์ของเครื่อง PS5 เพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นเจ้าพวกหูฟังไร้สายหรือว่าแบบมีสายก็ตาม วันนี้ผมก็เลยเอาไอเดียมาต่อยอดนั่นเอง นั่นก็คือเราจะทำตัวแท่นวางใส่หูฟัง ให้มันแบบดูสวยกิ๊บเก๋ดูโดดเด่นขึ้นมามากกว่าการที่เราเอาหูฟังนั้นวางไว้บนโต๊ะหรือว่าวางไว้บนพื้น ส่วนอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นั้นนะครับ ก็มีสว่าน กระดาษทราย และก็ตัวสิ่วและค้อน อันนี้ก็คืออุปกรณ์พื้นฐานที่เราใช้ในการสร้างชิ้นงานนะครับ จากงานต่อยอดของเดิมที่เรามีตัววางจอย controller อยู่แล้ว แต่ถ้าใครไม่มีตัววางจอย controller ตัวนั้นนะครับ อาจจะต้องใช้ตัวดอกเจาะ hole saw เพิ่มขึ้นมานะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือต้องเตรียมตัวเศษไม้หรือว่าชิ้นไม้ที่จะมาทำเป็นฐานให้กับตัวที่วางหูฟัง ขนาดขั้นต่ำนั้นผมมองเอาไว้เลย ก็คือความกว้างนั้นไม่ควรที่จะต่ำกว่า5 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความยาวนั้นก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่า 12 เซนติเมตร เพราะว่าถ้าฐานมันเล็กกว่านี้มันก็อาจจะทำให้มันดูไม่แข็งแรง และก็มีการล้มที่ได้ง่ายนะครับ อย่าลืมว่าตัวหูฟังแบบ full size นั้น หรือว่าแบบครอบศีรษะนั้น มันค่อนข้างที่จะมีขนาดที่ใหญ่ แล้วเราก็ทำการ mark ตำแหน่งที่เราจะเจาะให้เป็นสี่เหลี่ยม เพื่อที่จะเอาตัวแท่นวางจอยนั้นเสียบเข้าไป เทคนิคตรงส่วนนี้ในการเจาะนะครับ ถ้าคนที่ทำงานไม้มาอยู่แล้ว เขาจะไม่เจาะให้มันแบบพอดีจนเกินไปนะครับ เขาจะแบบเจาะให้มันเล็กกว่าขนาดตัวแท่นไม้ที่จะมาเสียบนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนเราตอกเนี่ยตัวเนื้อไม้เนี่ยมันจะ มีความแน่นและก็คับนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้กาวลาเท็กซ์ในการยึดเพิ่มความแข็งแรงเลย อันนี้ก็เป็นเทคนิค และเพียงเท่านี้เราก็จะได้ที่แขวนหูฟังพร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ส่วนถ้าใครอยากจะทำการลงสีนะครับ หรือว่ารองพื้นเพิ่มความมันวาว หรือว่าความสวยงามเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะทำได้ แต่มันก็จะแลกกับในเรื่องของตัวงบประมาณที่เราอาจจะต้องไปซื้อสีซื้ออะไรพวกนี้เข้ามาเพิ่ม ผมมองว่างานแบบดิบๆก็สามารถที่จะพร้อมใช้งานได้เลยเช่นกัน เพียงแค่เราเอาตัวกระดาษทรายมาขัดเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองแต่งานตัวนี้นะครับผมยังติดปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือตรงจุดวางบริเวณที่คาดของตัวหูฟังนั้นนะครับ มันดูเล็กไปนิดนึง เวลาเราวางหูฟังนั้น ตัวหูฟังมันอาจจะไหลตกลงไปได้ แต่ถ้าใครที่ใช้ขนาดไม้ตรงส่วนนี้ที่มีขนาดความกว้างมากอยู่แล้ว ก็อาจไม่ต้องทำตัว stopper กันหล่นก็ได้ ผมก็ทำการมองหาของรอบๆข้างที่แบบเหลือใช้หรือว่าไม่ได้ใช้แล้วนั่นเอง ก็ไปเจอเจ้าตัวชุดไขควงอเนกประสงค์นะครับ ก็คือที่เราซื้อมานั้น 40 บาท 60 บาทเนี่ยมันให้มาแบบโอ้โหหลายหัวมาก แต่ใช้กันจริงๆเนี่ยใช้กันแค่ไม่กี่หัวใช่ไหมครับ ก็เอาเลือกเอาไอ้ตัวหัวที่เรา ไม่ค่อยได้ใช้นั่นแหละ เอามาทำเป็นตัว stopper กันหล่นแทนนะครับ ก็ทำการเจาะเพิ่มใส่เข้าไป แค่นี้เราก็จะได้เพิ่มในเรื่องของความแข็งแรง เวลาเรานำตัวหูฟังมาเสียบเก็บเอาไว้นะครับ แต่นะครับ มันยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ประโยชน์ของมัน เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเจ้าแท่นวางตัวหูฟังตัวนี้ มันเป็นงานที่เราเอาตัวแท่นวางจอยของตัว ps5 ที่เราเคยทำไว้ก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับ มาทำการต่อยอด มันก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นที่วางจอยได้เช่นกันนะครับ เพียงแค่เราทำการจับเอาวางนอนลง มันก็จะกลายเป็นที่วางจอยได้ แต่มันก็จะไปติดว่าเอ๊ะมันดูแล้วเอียงๆไป แต่ถ้ามองดูมันก็สวยไปอีกแบบนะครับ ถ้าคนชอบแบบเอียงๆ แต่ถ้าคนไหนดูแล้วเอ๊ะขัดตา ก็เพียงแค่ไปทำที่รองเพิ่มขึ้นมา จะใช้เศษไม้ที่เราเหลือวัดขนาดให้มันพอดีนะครับกับช่องว่าง แค่นั้นมันก็จะเพิ่มความสมดุลกับการใช้งานฟังก์ชันของแท่นวางจอยส่วนตัวหูฟังที่ใช้ได้นะครับ ผมมองแล้วก็น่าจะครอบคลุมเกือบทุกๆรุ่นนะครับ ที่ผมใช้ในการทดสอบใช้งานก็มีของตัว Kingston นะครับ แล้วก็ตัว 3D pulse นะครับ ของตัว Sony ก็แบบเอาอยู่สบายๆเลย ต้นทุนในการสร้างชิ้นงานตัวนี้นะ ขอบอกเลยว่าไม่ถึง 50 บาทแน่นอนนะครับ ถ้าคนที่มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างพร้อมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาในการสร้างตัวชิ้นงานนี้ไม่น่าจะเกิน 1 ชั่วโมง ถ้าไม่นับในเรื่องของการลงสี และนี่ก็เป็นไอเดียงานแบบ DIY ง่ายๆ ที่ทุกคนน่าจะนำไปสร้างกันได้ หรือใครมีฝีมือก็สามารถที่จะนำไปสร้างรายได้ หรือนำไปประกอบอาชีพเสริมขึ้นมาก็ได้เลยนะครับ กับไอเดียการสร้างชิ้นงานแบบ 2 in 1 ได้ทั้งที่วางหูฟังและก็ที่วางจอย controller ในตัวเดียว แบบฉบับของ aconztv ส่วนครั้งนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าจะมีเนื้อหาอะไรดีๆ มาฝากเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง aconztv กันไว้ด้วย สวัสดีครับ